ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้ รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับนะ
ครับผมสวัสดีครับ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมนั่งทำการบ้านเอากราฟของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆมาทำนะครับเอาเป็นกราฟระดับ week เนี่ยเราพบว่าแบงค์ที่เด่นมากเนี่ยจะเป็น TTB กับกรุงไทย
ครับ
นะ TTB กับกรุงไทย TTB นี่เด่นมากเลยกรุงไทยอันดับ
อืม
2รองลงมาจะเป็นแบงก์กรุงเทพแล้วก็ตัวกสิกรนะฮะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะจะมาด้วยเดลต้าฮานาคงเจริญ CCET SVI แล้วก็ทีม 6 ตัวนะฮะเป็น 6 ตัวเลย
ครับ
ในแง่ของตัว ICT จะมีด้วย Synnex InTouch แล้วก็ Advance นะครับในหมวดอาหารเนี่ยจะมีตัว CPF มี Sappe Cococo แล้วก็ TIC
อืม
OSP นะฮะ OSP ด้วยในหมวดของ Leasing เนี่ยจะมีธานีนะฮะในหมวดของ มีเดียจะมีโมโนในหมวดไฟฟ้านะฮะจะมี CKP กับวาอัพเด่นแล้วก็กราฟรอง
ครับ
นะฮะในหมวดของน้ำมันนะในหมวดน้ำมันจะมี PTT SPRC นะครับแล้วก็ตัวบางจากนะครับในหมวดของตัว
อืม
ICT 2 ตัวคือมี True กับมี MSC นะครับ ในหมวดของพาณิชย์นะฮะจะมี Com7 กับโมชิ
ครับ
นะครับแล้วก็ DO Home นะฮะอันนี้ที่ทำออกมาก็ที่เด่นมากๆนั้นในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับนี่ยังไม่ได้ในชุดหลังเนี่ย สิ่งที่ทำพวกนี้คือใน SET 100นะใน SET 100ทั้งหมดแต่เอาดึง ในกลุ่มอุตสาหกรรม 11 กลุ่มเนี่ยนะฮะไปถึง
อืม
SET 200ก็คือเอา200ตัวหุ้นนะตอนนี้เราทำได้140ตัวหุ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะมีในแยกกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆที่ลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมที่เด่นมากๆคือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมาด้วยเดลต้าฮานาคงเจริญ แคลคอม SVI และก็ทีมรองลงมาด้วยกลุ่มของอาหารนะครับที่เป็นโคโคโค
ครับ
ITC CPF เซเป้แล้วก็ OSP นะครับนี่คือตัวที่โดดเด่นมากใน2กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะส่วนในแบงก์เองนั้นมีหุ้น
อืม
ที่เด่นมากๆมีอยู่2ตัวคือ TTB กับกรุงไทยรองลงมาเป็นแบงก์กรุงเทพกับตัว กสิกรไทยไทยพาณิชย์ตามอยู่ข้างหลังฮะก็ยังโอเคอยู่ในแง่งาน research นะครับบอกว่า SET Index เนี่ยนะครับจะมีจุดรับอยู่ 1,300 จุดต้านอยู่ 1,320 นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นที่งาน research ออกงานมาคือคาราบาว CBG แล้วก็ดู CBG มันก็ดีดูดีฮะแต่มันกลัวมันออกด้านข้างแค่นั้นเอง
ครับ
เอา OSP จะดูโดดเด่นกว่านะฮะลองตามดูแล้วกันนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยอีกตัวหนึ่งคือตัวสวัสด์ใน leasing ผมมอง leasing รอบนี้ในแง่ของเมื่อคืนดูกราฟในระดับ week เนี่ย leasing เกือบทุกตัวเลยนะยังไม่ได้สามารถที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้
ครับ
นะแต่ก็เหมือนอย่างในระดับ day ตัวสวัสด์ห้ามทำให้เห็นแล้วแต่ในระดับ week ยังไปไหนไม่ได้นะครับในปริมาณการซื้อขายเนี่ย1ใน 20 ที่นั่งอยู่หน้าจอเนี่ยนะมันก็จะประกอบด้วยหุ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็น CPF เป็นตัว Advance เป็นตัว Calcom เป็นตัว
อืม
KBank เป็น Delta เป็นพิเทพนะฮะนี่ผมยังไม่ได้ดู
ครับ
BDMS นะฮะเป็นคงเจริญIVL เนี่ยถ้า PTTGC เนี่ยในแง่ของเมื่อคืนนี้ดูเนี่ยยังทำการบ้านไม่ได้นะคือยังไม่ขึ้นนะแต่
อืม
Com7 เนี่ยเล่นเก็งกำไรได้นะครับในขณะที่ตัว True เล่นเก็งกำไรได้แล้วก็งาน research ออกงานสวัสด์มาส่วน
ครับ
VGI เนี่ย เนื่องจากหุ้นมันเล็ก
อ่า
บาทกว่าๆเนี่ยฮะลักษณะมันคงเป็นลักษณะของการเล่นเก็งกำไรขณะนี้ตลาดหุ้นในยุโรปนะฮะในเยอรมันเองเนี่ยบวกไป122จุดในฝรั่งเศสบวกไป54ในลอนดอนบวก13แล้วก็อิตาลีบวกไป381เนี่ยเพราะนั้นวันนี้หุ้นไทยเนี่ย
ครับ
ถ้าจะไม่ปิดบวกจะแปลก
อืม
1320เนี่ยน่าจะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้เป็นเพราะว่าทางดาวโจนส์ล่วงหน้ามีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่ให้ระมัดระวัง ในกลุ่มของตัวน้ำมันนิดนึงเพราะว่าน้ำมันเนี่ยจากเบนซ์เองลงไป87เหรียญ กับ WTI ที่83เหรียญเนี่ยเหลือแค่81เหรียญเพราะนั้นกลุ่มน้ำมันที่ไม่ว่าจะเป็นตัวไทยออยล์บางจากปตท.พิเทพเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมากนัก
อืมอืมอืม
หุ้นที่ดูโดดเด่นมากสำหรับในความคิดผมเนี่ยที่ดูจากตัวกราฟมาเนี่ยคงหนีไม่พ้นไฟฟ้าเริ่มมีการขยับในตัวของกราฟใน GPSC ในตัว B-Grim ในตัวกังกุลในบาง BCPG BVP แล้วก็ BAF นะเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็นี่คือภาพใหญ่ทั้งหมดครับยังมองทิศทางยังเคลื่อนตัวขึ้นได้แต่อย่างที่กราบเรียนนะกลุ่มเด่นมากๆผมคิดว่าเนื่องจากแบงค์ที่เด่นมากคือ TTB รองลงมาเป็นกรุงไทยแล้วก็ไปด้วยแอดวาไปด้วยแบงก์กรุงเทพกับกสิกรเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของผลการงานของกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์ที่จะกลับเข้ามาในขณะที่ตัว
อืม
KKP เริ่ม มาจากจุด low นะฮะเริ่มมีขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น KKB กับตัวไทยพาณิชย์
ครับ
นะทิสโก้ ทีแคปเป็นลักษณะทรงๆตัวครับถ้าจะเด่นมากไป4ตัวแรกจะเด่นกว่าครับผม
อืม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 
ครับนะฮะใน leasing ผมคิดว่า ยังไม่ได้ให้เครดิตกับ leasing เพราะว่าในระดับ day อาจจะเป็นการขึ้นมาวัน2วันแต่ระดับ week นั้นยังไม่ส่งสัญญาณในทิศทางที่ขึ้นแล้วมันเป็นทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเลยรวมไปจนถึงระดับของมีหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเล็กในกลุ่ม
ครับ
leasing คือตัวธานี นะที่ระดับ
อืม
ครับ
2บาทกว่านะเมื่อคืนนี้ดูแล้วธานีเนี่ยมีการขยับผมยังไม่ได้ดูว่าวันนี้ต่อเนื่องได้อย่างไรนะแต่
อืม
คิดว่าตัวของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าจะเป็น lead ของการเล่นในรอบนี้ซะมากกว่า
อ่า
นะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ในกลุ่มโรงพยาบาลเดี๋ยวคืนนี้จะดูต่อนะฮะยังไม่เสร็จนะครับผมโอเคครับเนี่ยคือ
ครับ ครับ
ครับ
ภาพใหญ่ทั้งหมดครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับผมครับ
ครับ เออ พี่สุเชษฐ์มองว่าภาพ SET Index เรา เริ่มฟื้นตัวหรือยังครับหรือว่ายังทรงๆอยู่
ผมว่าบรรยากาศของทุกอย่างนะฮะ เริ่มสิ่งที่ยังไม่มาคือปริมาณการซื้อขายเท่านั้นเองนะแต่ตัวหุ้นเนี่ยถูกเป็นคือขณะนี้ที่ผมดูเนี่ยผมมองผ่านไม่ใช่ดูระดับ
อื ม
day ผมมองผ่านระดับ week แล้ว week ที่ผมไล่เนี่ยมันเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 30-40 ตัวหุ้นน่ะ ที่อยู่ใน 11 อุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบงค์ไม่ว่าจะเป็นหมวดอาหาร หมวดพาณิชย์จะเล็กน้อยพาณิชย์เนี่ยที่เด่นมากๆเป็นคอมเซเว่นที่เล่นเก็งกำไร
ครับ อืม
ดีโฮมที่ฟื้นตัวและก็โมชิเท่านั้นเองในขณะที่ตัว CPAXT กับตัว CPO แม้ว่าจะขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ได้เป็น new high นะยังไม่เป็น
ครับ
new high ผมก็ว่าเป็นทรงๆตัวเพราะนั้นหุ้นที่เด่นมากๆเนี่ยมันถึงได้ประกอบด้วยกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มแบงก์
อืม
แล้วก็กลุ่มของตัว เป็น3กลุ่มหลักทั้งหมดนะฮะว่าเป็นหมวดที่ภาพใหญ่ทั้งหมดในขณะเดียวกันเนี่ยผมมองในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ในคอมแมทนะครับใน consultant ในพวกรับเหมาก่อสร้างและกลุ่มบ้านพร้อมที่ดิน
อืม
ยังไม่ดีนะยังไม่ดีหุ้นในระดับกราฟของตัวหุ้นรวมไปถึงตัวสิริตัว
ครับ
SPI ตัว Land and House ตัว
อืมอืม
พวกนี้ยังใช้ไม่ได้เลยนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นผมคิดว่า ให้ความสำคัญกับหมวดอาหาร หมวดแบงค์นะตอนนี้ผมคิดว่าเล่นผลการดำเนินงานเล่น กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กลุ่มของ ICT นะครับพวกนี้นะครับผมว่าดูโดดเด่นค่อนข้างมากกว่าครับ
อืม
ครับ
ครับอืม
อืม โอเคฮะอ่ะสุดท้าย
อืมครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับว่าสุดท้ายมา
นี้ ครับ
ครับ
พี่สุเชษฐ์แนะนำเพื่อนๆวางแผนการลงทุนยังไงดีฮะสัปดาห์นี้คือเล่นสั้นไปก่อนหรือทยอยเก็บได้แล้วครับ
ขึ้นอยู่กับอย่างเช่น ผมขายนะบอกเรียนตามตรงว่าผมขายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ไปหมดละนะแต่พอขายเสร็จพอไปต่อนะแล้วจะเอารอคืนเนี่ยอย่างฮานาเนี่ยจะเอาคืนนะ45
อ่าอ่า <laughs>
บาทเนี่ยยังไม่เห็นเลย
อ่
อืม
นะยังลงมาไม่ได้เลยผมคิดว่าแล้ว
า
KCE เนี่ยที่ระดับ46 บาทขายไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ยอมลงมาที่45ให้รับอีกนะฮะ
อ่าอ่า
เดลต้ามันก็ฝังอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พอดีเมื่อคืนนี้ทำกันบ้านที่ SVI พวก แคลคอมอะไรพวกนี้พวกทีมเนี่ยมันเป็นเด่นมากในขณะที่
ครับ
SMT นะฮะ SMT กับตัวหุ้นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในหมวดนี้มันไม่ค่อยดีนะก็อย่าเพิ่งไปเล่นมันแล้วกัน SMT นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าหุ้นมันถูกอย่างเช่นผมยกตัวอย่างตอนนี้ผมซื้อ BDMS เก็บสะสมเลย
ครับ
ผมกล่าวว่าถ้าผมสะสมได้25 บาท50 26 บาทเนี่ยสักแสนหุ้นแล้วมันขึ้นไป28ผมได้2 บาทแสนหุ้นก็ผมก็ได้200,000แล้วนะ
โอ
โอ
แล้วมันไม่ได้ไปไหนเลยนะคือมันเก็บสะสมของมันแล้วมันไม่ต้องกลัว
อ่าใช่ใช่ใช่ ขึ้นลงขึ้นลง
เนี่ยใช้วิธีนี้ฮะต้องใช้วิธีนี้ต้องเก็บหุ้นสะสมแล้วก็ขณะนี้ที่ทำได้คือการซื้อหุ้นและสะสมในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ดีๆ
ครับ
นะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งแล้วกันยกตัวอย่างในกลุ่มของไฟฟ้าแล้วกันไฟฟ้ามีให้ผมเลือกเนี่ย2ตัวคือตัวผมไม่ได้เลือกหุ้นเล็กนะฮะเลือกหุ้นใหญ่ก็คือกังกุลกับขอประทานโทษเลือกกราฟกับตัว GPSC
อืม
กราฟเนี่ยผมเลือกที่39.50 บาทเก็บสะสมมาเรื่อยๆแต่ถ้า42บาทแล้วถึงผมจะขายผมจะได้3บาทต่อหุ้น3 บาทต่อหุ้นเนี่ยถ้าเก็บสะสมนะถ้าผมไม่เอา
ครับ
GPSC แต่ผมเอากราฟถ้าแสนหุ้น3บาทก็ได้300,000ก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งผมว่าคุ้มสำหรับเนี่ยฮะตอนนี้โรงพยาบาล2กลุ่มแล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำวิธีเนี้ยฮะคือซื้อแล้วไม่ได้ไปวันเดียวนะ
ครับ
ซื้อแล้วรอสักประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์แล้วมันขยับขึ้นมาเนี่ยผมว่า
อืมอืม
มันน่าสนใจขณะนี้ผมว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจะทำได้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มพาณิชย์โดย CPO ในตัว CPAXT ในกลุ่มแบงก์
ครับ
กรุงเทพเนี่ยคุณคิดดูเราเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย130 131บาทตอนนี้135 136แล้วอะ
ใช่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 
แล้วมันค่อยๆเคลื่อนตัวหรือกสิกรไทยเนี่ยที่มันเคลื่อนตัวแล้วก็ไอ้หุ้นที่แสบมากๆตัวหนึ่งคือ TTB
อ่า
ขึ้นมาแบบโอ้โหนะถ้าไปเล่นรายวันอาจจะไม่ได้อะไรแต่ถ้าเล่นสะสมสัก1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าเพราะฉะนั้นถามผมว่าเฮ้ยตลาดหุ้นน่ากลัวไหมผมว่าในตลาดต่างประเทศมัน
ครับ
back up เราอยู่ฮะเพราะนั้นคงไม่มีอะไรนี่ขนาดในฝรั่งเศสเลือกตั้งแล้วยังไม่ออกมาไม่ดูไม่ดีนะในยุโรปทั้งหมดเนี่ยปรับในทิศทางที่บวกเพราะนั้นผมคิดว่าตลาดหุ้นไม่มีอะไรแล้วครับกฎเกณฑ์ต่างๆที่ออกมามันก็คงทำให้บรรยากาศต่างๆมันแอบแฝงอยู่นะฮะแต่มันก็ยังเป็นในทิศทางที่บวกมากกว่าเป็นทิศทางที่ลบครับ
ครับ โอ
ครับ
นะครับก็ฝากไว้นะเก็บหุ้นได้หน่อยหนึ่งนะครับผมโอเคครับลองดูครับ
เค ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ